ความคืบหน้าเกี่ยวกับเหตุเรื่องของเรือบรรทุกน้ำตาลน้ำหนักกว่า สองพัน ตัน ประสบอุบัติเหตุชนเข้าที่ตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตตำบลภูเขาทอง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนทำให้เรือล่ม จนถึงขณะนี้การเก็บกู้ซากเรือบรรทุกน้ำตาลยังไม่มีความคืบหน้ามากนักแม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการดูดน้ำตาลออกจากเรือหมดแล้ว เนื่องจากว่ากระแสน้ำในแม่น้ำยังไหลแรงนะคะ และไม่สามารถลงไปซ่อมแซมในจุดที่เรือรั่วได้ ล่าสุดนั้นทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ และประสานขอกำลังจากทหารกองโรงงานวัตถุระเบิด เพื่อกรอกทรายใส่กระสอบไปทิ้งบริเวณหลังแนวป้องกันที่ตอกด้วยเสายูคาลิปตัสนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันพื้นที่รอบแนวตลิ่งที่เริ่มจะทรุดตัวจากกระแสน้ำที่กัดเซาะ ส่วนการกู้ซากเรือในแม่น้ำวันนี้ก็จะใช้นักประดาน้ำที่มีความชำนาญลงไปตรวจสอบแล้วก็อุดรูรั่วของเรือนะคะ ก่อนที่จะเร่งยกเรือขึ้นเพื่อให้สามารถสูบน้ำออกให้เร็วที่สุด ซึ่งคาดว่าจะสามารถกู้เรือที่จมอยู่ได้สำเร็จในเร็วๆนี้นะคะ ขณะที่ช่วงเย็นวันนี้เองก็เรียกได้ว่านางสาวยิ่งลักษณ์นะเป็นเสือปืนวายแย่งซีนเลย เห็นว่าข่าวนี้กำลังอยู่ในกระแสแล้วก็ความสนใจของประชาชน ก็มีการลงพื้นที่พร้อมกับนายปลอดประสบสุรสวดีนะคะ ซึ่งก็เป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย รวมถึงผู้สมัครจากสสพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในทุกเขตของจังหวัดนี้นะคะ มีการเดินทางไปดูสถานที่เรือน้ำตาลทรายล่ม ก็เรียกได้ว่าเป็นการแย่งชิงพื้นที่สี่พื้นที่บนสื่อแบบไม่ลงทุนพี่น้อง ทันทีเลยขอแค่เข้ากล้องไปเสนอหน้า ให้รู้ว่าฉันไปจะช่วยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เป็นอีกเรื่องพี่น้อง เขาบอกว่านางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยได้เรียกร้องให้หน่วยงานราชการเร่งช่วยเหลือชาวบ้านที่บ้านพังนะคะ แล้วก็ขอให้เร่งทำเขื่อน ตลอดจนอยากให้มีการหารือเรื่องของการระบายน้ำซึ่งการเดินทางไปดูสถานที่เรือน้ำตาลทรายล่มของนางสาวยิ่งลักษณ์ก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงนะมารอรับจำนวนมาก จนทำให้การทำงานของทหารเนี่ยที่กำลังเรียงกระสอบทรายแล้วก็ทำเขื่อน รวมถึงตอกเข็มเป็นไปด้วยความยากลำบาก แล้วก็ต้องหยุดชะงักไประยะหนึ่งก็ดูเอาละกันพี่น้องดูมันทำค่ะ
โอ้โห ช่วยได้มากเลยนะ
ใช่
ช่วยทำให้ช้าไปอีกเยอะเลยพี่น้อง
ค่ะ